โอ้นานนานบอกเลยกว่าข้าจะมีอะนาน หาอยากจะได้ เอ้าสหายเราโดนหมาป่ากัดอ่ะ
ปล่อย ลองสหายเขาในป่านะ
เอาละครับคุณผู้ชม มากำลาบนักขุดสุสานกันต่อ
เยอะเชียว
ใช่แล้วอ่ะ
โอ้อีกแล้วหรือเนี่ย
ยกมือก่อนอ่ะยกมือก่อนอ่ะ
ยกมือแล้วปลด
อย่าพึ่ง
ให้เขา
ได้เลย
อาวุธ
ยกมือก่อนอ่ะ
ท่านได้เลยเออข้า
อย่าพึ่ง
อ่าโอเค
ยกมือแล้ว
อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเอางี้ดีกว่า
อ่า
แกมากับใคร
ข้ามาคนเดียวน่ะท่าน
ข้าจะถามแกอีกครั้งแกมากับใคร
ข้ามาคนข้าจะมากับใครล่ะท่านก็มาคนเดียว
แกมากับใคร
โอ
ตอบ้ข้ามาแกมากับใคร
ย ก็มาคนเดียวท่าน
แกมีคาราวานหรือเปล่า
เอาละเรากระจายกันเคลียร์พื้นที่โดยรอบนะ
โอ้ก็มีคาราวาน
คาราวานแกคาราวานอะไร
ดูให้ดีอะเช็คดูให้ดีอะ
คาราวานโจรแต่ข้าขี่ม้ามาเล่นๆข้ามาเจอพอดีนะท่าน
โอ้
เมื่อกี้ข้ายืนอยู่ตรงนี้ตั้งนานนะท่านไม่มีใครมาเลยล่ะ
อ๋อ ได้ได้ได้ โอ้ยโอ้ยเขาทำได้เจ้าหน้าที่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ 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 ตรงนี้ sheriff มาเหรอท่านจุดตรงนี้ล่ะ
เอามัดเขาเลยมัดเขา
โอ้ท่านมัดข้าเลยโอ้เดี๋ยวข้าเก็บม้าก่อนนะท่าน
โอ้ตรงนี้มันยังอยู่ในพื้นที่การปกครองของ sheriff อยู่อะมาแน่นอน
โอ้ได้เลยก็คือจุดที่โอ้ จุดที่ไม่ขึ้นชื่อใช่ไหมท่าน
โทษที
ท่านมันไม่มีที่ไหนปลอดภัยอ่ะหากท่านไปตอนใต้ท่านก็จะโดนพวกกลุ่มคาราวานนอกกฎหมายอ่ะ
โอ
ท่านโดนแน่นอนนะท่าน้ขุดปุ๊บเขามาเลยอ่ะ
โอ้ได้เลยท่านได้เลย
ใช่มันขึ้นอยู่ที่ท่านว่า
ท่านแบกข้าเบาๆหน่อยพอดีข้าเพิ่งกินสตูเนื้อไปนะท่าน
เอาละนี่เลย
ใช่มันอยู่ที่ท่านว่าท่านเลือกที่จะสู้กับ sheriff หรือจะสู้กับกลุ่มคาราวานอื่นอ่ะ
โอ้ข้าจะสู้จะรีบได้ยังไงดูท่านมากัน
ใช่ โอ้ไม่แน่โชคชะตาแหละท่าน เอาละยังไงก็ตามพวกข้ามาแล้วอ่ะก็ขอพาท่านไปเลยนะ
โอ้
ได้เลยท่านได้เลย
มาค่านี่หว่า งั้นไปสตรอเบอรี่นะ
สตรอเบอรี่
ฮะ
โอ้พอดีข้าข้าข้ามาล่าสัตว์จริงๆนะท่าน
แล้วล่าสัตว์ทำไมมา
ท่านล่าสัตว์มาทำไมแถวหลุมศพเนี่ย
จิ้มตรง นี้
เอ้ยท่านใจเย็นๆท่านใจเย็นๆ
หืม
ไป โอ้เขาทำร้ายเจ้าหน้าที่เออใจเย็นใจเย็น
เอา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 
เออใจเย็นนะท่านโอ้อีกแล้ว
มัดเขาเลย
เอ้
ล่ะ
ข้าจับซะ
เอาละทำพอดีด้วย
โอ้ท่านทำไมถังติดตัวท่านอย่างนั้นล่ะ
โอ้ย โอ้น่าจะสายตาน่าจะแม่มด
โอ้
โอ้แม่มดใช่ไหมท่าน
ข้าไม่ได้ใส่ถังหรอกอันนี้มันเป็นแบบว่าอะไรชุดที่ทำมาจากทำพิเศษมา
โอ้ข้านึกว่าท่านทำเป็นปี๊บ
โอ้โห
ใช่
เหมือนยาดองนะท่านข้าจะแบ่ง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ข้าสักกึ๊บได้ไหมล่ะ
เลย เป็น ชุดในการปฏิบัติหน้าที่
โอ้วันหลังทำตัวดีๆอะนั่นอีเวนต์
โอ้เมื่อกี้ท่านยังอยู่ทางนู้นอยู่เลยท่านมาทางนี้เร็วเหลือเกิน
โอ้เราอยู่เราอยู่ทุกที่อ่ะท่าน
เออ
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านขุดได้อะไรดีไหม
้ โอ้ข้าไม่ได้อะไรเลยท่าน
อืมแล้วมาขุดหาอะไรเป็นพิเศษ
พอดีข้าข้ามาดูว่ามันมีฟอสฟอรัสอะไรอย่างเงี้ยนะ
ว่าไปเลยเสร็จเลย
อ๋อฟัดรับไปเหมืองตะกั่วเลย
เอาดีๆมาขุดหา